ทุกคนทุกคน เมื่อคืนน่ะตอนตีสองกว่าๆน้องบอสขึ้นไลฟ์สดอ่ะ เออ แบบฉ่ำเลยฉ่ำเลย มีใครได้ดูบ้างแม่ไม่ได้ดูเพราะแม่หลับ <laughs> แต่แม่มีคลิปมาฝากนะ ไปดูกันจ้า หวานฉ่ำ
หลังอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
แล้วถอยหลังอะไรวะ
นี่มันนับถอยหลังเนี่ย มันบอกว่า creator เลยนับถอยหลัง เนี่ยตอนนี้มันสามสิบเก้าสามสิบแปดสามสิบเจ็ดคือหมายความว่า บอจะเชิญ ต้องไลฟ์สองฝั่ง
อันนี้พี่ได้ปะ
ไหนอ่ะ มันนับถอยหลังอยู่เนี่ย ยี่สิบสามวิ คืออะไรอ่ะ
มันถอยหลังอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันนับถอยหลังอยู่จอเนี่ย
คืออะไรมันจะดูดเงินไปหมดเหรอ
อะไร เดี๋ยวแล้วส่งดอกไม้ดอกเดียวธุระ โอ้โหส่งดอกไม้ดอกเดียวทุเรศมากแล้วนี่ส่ง universe ให้ไม่โอเค
ไม่ผม test ให้พี่ไงผมอยากรู้ว่านับถอยหลังมันคืออะไร
นับเสร็จละนับหมดละไม่มีอะไรไม่เป็นไร
โอ้โหพี่ให้ universe พี่ เป็นรูปโปรไฟล์มันไม่เท่อะ
มันไม่มีไฟมันหยุดเลย
ผมให้พี่ได้นะแต่ว่ามันไม่
มาเร็ว
อ่าอ่าโอเคโอเค อ่าอ่าเอาไป กดถูกปะวะเนี่ย โอ้โห สี่ร้อย เกือบเก้าสิบเหรียญเลยเนี่ย โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไปแล้วนะคะทุกคน
อะไรนะ
บ๊ายบายไปแล้ว
แค่นี้เหรอ ที่ต้องการ
เอาแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ
อ้าว
บ๊ายบายไปแล้ว
อ่าแถมแถมแถมก่อนไปบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ เอาส่งมาส่งมาเร็วเอาส่งมาส่งของขวัญมาเร็ว
ไปไปไป
ส่งมาอีกได้นะ
ค่ะ
ส่งรถไฟมาด้วยส่งอันส่งมาคืน
จะรู้
ตอนนั้นส่งอะไรไม่รู้ให้เฟิร์สอะบอกให้เฟิร์ส
อืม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 
ส่งมาคืนเลย
ครับครับครับ
แล้วถอนยังไงอะ
อ่ะ ครบยัง
ถอนตังยังไง
ทัดแฟน โอ้ฮะ
ถอนตังยังไงเดี๋ยว
ถอนตั้งเหรอ ยังไม่เคยถอนเลย
โอเคค่ะทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ กดกดกากบาทออกเลยนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ไปแอบเอาคลิปน้องเขามา ขอยืมหน่อยนะเออให้แม่ๆเขาได้ยิ้มนะเออ